โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยละนอ
ไม่ไป บอกเลยว่า
โอ้
เนี่ยมันได้บรรยากาศ
ผู้โดยสารลำใหญ่เราพร้อมแล้วนะคะ
ละฟ้าเอ๋ย ฟ้าสีแล หอมดอกแค่ยามคำคำ เออ ละฟ้าอำทำตะเวนตกคำคอ น้องลอยเล่น แม่นวังเวินเอ้ย แม่นวังเวินโอ้ยโอ้ย โอ้ยละนา ฟังโค้งเมื่อยามคำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนเสียงแค้นผู้ใดเว้าวอนอ่อนคำฮักเหมือนอายเรียกเอิน ตีกลองน้ำเพลิดเพลินตุ้มเติดเตินระวังเวินเววมา ขอฝากสำเนียงนี้ลอยลอง ล่องลอยไปทั่วทารา สะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยล่องมาหาน้องอยู่เฮินเปือ ตี กลองน้ำผู้ดังมาตุ้มเตินตุ้มเติดเตินละวังเวินเติดเตินตุ้มเติดเตินละวังเวินเติดเตินที่บาทยาวๆที่ข้าผู้เยินเยินผู้ตีเอินใส่แฟนคิวแล่นแค้นขันโบแมนแฟนไผคิวแล่นแค้นขันโบแมนแฟนไผก็ให้เจ้าไม้มาหาอวยตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ มี คู่สอนนอนเคียงเราไปก็หรือบ่คิดอยากได้โอ้ยใจเจ้าบ่ห่วงนางตัว
เราก็ไม่ยอม
ดอกทางเจ้า สร้างงามคำพวกดอกต่างผู้สร้างงามคำมุ้ยผมดอกผู้กอกผมดำสิโอละมาลงฟอนลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอน รำรำก่อนงามงอนมาก่อนกันก่อน รำรำก่อนงามงอนมาก่อนก่อนนา ลีลาเหมือนดังห่วงเฮินอีสานลำเพลินอรชอนอ่อนแอนอีสานลำเพลินอรชอนอ่อนแอน โอเด้พี่ชายเออ บุญน้องบ่เคยถูกความฮักจริงหาเจอ
สวยงามสวยงามเนี่ยได้สามสี่โบกแล้วนะคะ
เมื่อได้มา พบอาย ก็สัมผัส
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ถึงสามพันใช่ไหมคะ
ผ่านสายตามือ
ยังไม่ได้สามพัน
วันนี้โบกลึกเลยนะคะนี่
ก็ขอเสนอคือทำให้ใจคิดหลายแท้นอ แม่นอยู่บ่คำเว้า ตัวให้ผู้สาวหลงมนต์จักคนแล้วนอ อ่อนแต่ยังพอหน้า พอห่างสายตาก็หาใครต่อหากที่อ้ายขอของใจว่างพอรับรองเท่าใด ย่านมาตีแถลงลมเป็นลมบ่มีฝนย่านแต่คนบ่จริงใจ ย่านมาตีแถลงเว้าโสดชั่วคราวยามแฟนเพลอย่านแต่เจอคนหลายใจ ก็บ่เป็นหยังแค่มองตาก็ถือว่ามาได้ไกลแต่ถ้าขอได้ อย่าให้จบแค่พบหน้า กัน โอ้เด้พี่ชายเออ ใจน้องบอกเคยรู้สึกดีกับใครมาตั้งนาน อยากสิฮู้เด้ว่าที่ได้เบิ่งตาเวลาสั้นๆมีค่าสำคั ญต่อคำว่าฮักได้มากเท่าใด
ไม่มีคน มีคนบอกว่ายกขึ้นสูงๆครับ
อ่า
โอ้มสนุก
เข้ามาเลยค่ะ
กลุ่มมันคือจะช่วงมันบ่ได้ เอาหนึ่งสอง
เล่นสิ
เมื่อวานนี่ไส้ เมื่อวานนี่ไส้วันนี้ได้
ย่านมาตีแถลงลมเป็นลมบ่มีฝนย่านแต่คนบ่จริงใจ ย่านมาตีแถลงเว้าโสดชั่วคราวยามแฟนเพลอย่านแต่เจอคนหลายใจ ก็บ่เป็นหยังแค่มองตาก็ถือว่ามาได้ไกลแต่ถ้าขอได้ อย่าให้จบแค่พบหน้า กัน โอ้เด้พี่ชายเออ ใจน้องบอกฮักรู้สึกดีกับใครมาตั้งนาน อยากสิฮู้เด้ว่าที่ได้เบิ่งตาเวลาสั้นๆมีค่าสำคัญต่อคำว่าฮักได้มา
โบกนะคะที่สุดเลยนี่
เท่าใด
สวย
ขนาดเอจีนจีนเนี่ย
บ่อยากให้ไกล
ไอปล่อยปล่อยเขื่อนมานะคะยัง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 สวยขนาดนี้
ยังสวยขนาดนี้เลย โอ้
น้ำขึ้นตั้งสามเมตรนะคะช่วงนี้น้ำขึ้นสามเมตรแต่ว่า
โอ้
สามพันโบกเรายังสวยเหมือนเดิม
เออ
ทั้งทุลักทุเลนะคะ วันนี้แต่ก็ประทับใจได้หลายโบกอยู่นะคะว่าเขา
ได้กี่โบก ได้กี่โบก
สามโบกไม่ถึงสามพันเลยจ้า เวลาเวลาเที่ยวเสร็จแล้วเนี่ยโอ้ย หามือว่าเป็นจ้าเยียวยา หามือเยียวยามาเที่ยว
เขาได้เห็นขาอ่อนกันตอนนี้แหละค่ะ เพราะว่าสาวลาวขาอ่อนแล้วค่ะ
ขาอ่อนค่ะขาอ่อนค่ะ
ไม่อยากดูสภาพตอนนี้เลยนะคะ ทุกท่าน
ขาอ่อนค่ะ
สภาพตอนนี้คือต้อง คือต้องเฟียไปเลยนะคะ มาเฟียนะคะ แก๊งนี้มาเฟียนะคะ
Okay.
ใจนี่สู้สนาด ฟังเสียงเสียงฟังเสียงเสาค่ะ เสียงเสานะคะ ไม่ใช่เสียง เสียงหายใจ เป็นจังหวะนะคะ เฟียมาเป็นจังหวะนะคะ สูงมาก
แรงก็จะหมด
สู้สู้
สู้สู้สู้ ตายเรียบ ตายเรียบ
สู้สู้ค่ะ ขาอ่อน สาวลาวขาอ่อน เคยเห็นสาวลาวขาอ่อนไหมคะ นี่เลยค่ะเป็นตัวแม่ <laughs> ตัวแม่เลยค่ะตัวนี้ ตัวแม่